สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่า หมากม่อนครับผม <coughs> หรือว่ามัลเบอร์รี่นะครับ อ่า ผมเอามาปลูกไว้ได้หลายปีแล้วครับ ตอนนี้ อ่า กำลังออก ออกหมากครับผม กำลังเป็นหมากครับผม กำลังสุกครับผม กำลังดกเลยครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับผม เป็น อ่า หมากม่อนใหญ่นะครับ นี่ครับผม กำลัง อ่า สุก แดงเลยครับ กำลัง กำลังดำ กำลังสุกหลายก็มีนะครับ หน่วยใหญ่นะครับ เป็นหมากม่อนใหญ่ครับผม เป็น อ่า ทุกกิ่ง ทุก ทุกง่าเลยครับ นี่ก็ อ่า นี่กำลังเป็นหน่วยน้อยครับผม <coughs> ครับ ดกขนาดครับพี่น้อง เนี่ยนะครับ กำลังสิใหญ่ครับผม นะครับ มัลเบอร์รี่ หมากม่อนบ้านเรานะครับ อันนี้ผมปลูกไว้อยู่ข้างต้น <coughs> ข้างต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนก็กำลังงามครับผม แต่มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง อ่า หมากม่อนครับผม นี่ครับ หน่วย หน่วยดกขนาดครับผม อันนี้เป็นหน่วยน้อยบ่ทันได้ <coughs> บ่ทันได้แก่นะครับ บ่ทันได้ใหญ่ นะครับ เป็นดกนะครับ แทบจะทุก ทุกง่าเลยนะครับผม นะครับ นี่บ่ทันได้ บ่ทันได้สุกครับผม บ่ทันได้ใหญ่ปานใด ดกนะครับ หวานครับผม อ่า หมากม่อน ที่ ที่เอามาปลูก พันธุ์นี้ผมบ่รู้ว่าเป็น เขาเอิ้นว่าพันธุ์หยังนะครับ แต่ว่าหวานครับผม แทบจะดก อ่า แทบจะมี ทุกกิ่งทุกง่านะครับ นะครับ กำลังสุกเลยครับผม เป็น หมากม่อนใหญ่ครับ สุกแล้วหวานขนาดครับผม อันนี้ นี่ครับ นี่กำลังสุกครับผม ซื้ออยู่นำ อ่า เขามาขายนะครับ เขามาขายนำ แกมาขายอยู่นำบ้านครับผม ว่าเป็นหมากม่อนใหญ่ ก็เลย <coughs> อ่า ซื้อ ลองซื้อมาปลูกเบิ่งนะครับ ก็พอได้กินอยู่ครับ แต่ละ แต่ละ อ่า งวดก็เป็น ดกนะครับ ดกหลาย พอได้เก็บกินอยู่ครับผม อันนี้ก็ อันนี้ก็ต้น ยางพารานะครับ ผม ปลูก เอ่อ ต้นยางพาราไว้ ต้นใหญ่แล้วล่ะครับ ใหญ่หลาย นะครับ ก็เลยเอามาปลูกไว้อยู่ อ่า ใต้ต้นยางพารา อ่า มันเป็นคลอง คลองน้ำ คลองน้ำเวลาระบายน้ำออกมา อ่า ยามเราล้างถ้วยล้างจานนะครับ มันก็เลยได้น้ำพอดีนะครับ ก็เลยให้ เฮ็ดให้ อ่า บักม่อน มัลเบอร์รี่ หน่วยสมบูรณ์นะครับ หน่วยดกสมบูรณ์ดีนะครับ หน่วยใหญ่นะครับพี่น้อง นะครับ กิน หมากม่อนนำกันเด้อ หมากม่อนกำลังสุกครับผม ก็ขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจนะครับ ขอบคุณพี่น้อง เพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง อ่า หมากม่อนนะครับ นะครับ ก็ ขอบคุณหลายนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับผม